YP สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะมาชี้เป้ารถกระบะมือสองราคาเบาๆนะคะ มิตซูไซโคลน L200 ราคาเพียง 55,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถกระบะตอนเดียวเสริมแหนบเรียบร้อยค่ะ พร้อมบรรทุกใช้ทำมาหากินได้เลยนะคะ จะบรรทุกหนักแค่ไหนก็ได้ค่ะ สบายๆเลยนะคะคันนี้ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีโคตรประหยัดน้ำมันเลยค่ะ ช่วงล่างดีไม่ล่อนไม่ส่ายนะคะ ใช้งานได้อีกนานเลย ภาษีพรบปี 65 เล่มพร้อมโอนนะคะ รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้ค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา ภายในตามนี้เลยนะคะ ลอนกระบะสวยๆ ไม่มีผุค่ะ ใช้งานกันได้ยาวไป สีสันรอบคันนะคะ โดยรวมแล้วก็สวยงามตามอายุนะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะ เบาะไม่ขาด ล้อแม็กขอบ 15 ดอกยางยังดีค่ะ พร้อมใช้งาน สนใจคันนี้นะคะ 55,000 บาท ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดประกอบการตัดสินใจหรือนัดดูรถสามารถสายตรงโทรคุยกันได้เลยนะคะ มีบริการส่งด้วยค่ะ สามารถสอบถามได้นะคะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ตกลงกันสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ